สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ สวัสดีผู้ที่ติดตามในนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ กับนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บอมี่อีกแล้วนะครับ คันนี้นะครับมารีวิวให้ลูกค้าได้ชมกันแล้วนะครับ สวยๆเดิมๆนะครับ ใครชอบรถสภาพเดิมๆ เครื่อง 2005 แคปเปิดได้ นิพนธ์ออโต้คาร์แนะนำคันนี้เลยนะครับโตโยต้านะครับวีโก้สมาร์ทแคปปี 2010 2.5 VN Turbo นะครับ 144 แรงม้านะครับ ตัวนี้หน้าเดิมท้ายเดิมน็อตไม่ขยับ สีเดิมเกือบทั้งคันนะครับ บอกได้คำเดียวว่ารถสภาพเดิมๆ ใครอยากเป็นเจ้าของโทรหาได้เลย ที่นิพนธ์ออโต้คาร์ 098-598-4026 ผมบอกได้เลยคำเดียวว่า คันนี้สวยจริงครับลูกค้าครับ สวยจริงๆนะครับ การันตีได้ 100%นะครับ บอกได้คำเดียวว่าสวยจริงเหมือนใหม่ป้ายแดงเป๊ะเลยนะครับ ไม่น้องป้ายไหน95%นะครับสำหรับรถคันนี้พร้อมเลยนะครับ รถเป็นรถโตโยต้าวีโก้สีน้ำเงินนะครับ ตัวนี้กล้องถอยพร้อมนะครับ มีกล้องถอยให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ติดกล้องถอยให้เรียบร้อย หน้าเดิมท้ายเดิมแท้แน่นอนนะครับ เป็นสีที่หายากนะครับโตโยต้าวีโก้สีนี้นะครับ ไม่เหมือนใครนะครับ ส่วนมากจะเป็นสีบรอนซ์เงิน สีดำสีเทานะครับ แต่คันนี้น้อยนะครับ น้อยมากนะครับ ที่จะเจอสีน้ำเงินนะครับ มาคันนี้นิพนธ์ออโต้คาร์ได้มาสวยมากนะครับ หน้าเดิมท้ายเดิมจริง ๆ นะครับ มีเก็บสีบ้างบางชิ้นนะครับ อย่างฝั่งทางด้านนี้นะครับ เก็บสีชิ้นเดียวก็คือตัวกระบะด้านท้ายตัวนี้เองนะครับ ตัวนั้นเองนะครับ เอานี้เองนะครับ นิดหน่อยเองนะครับ ตรงนี้นะครับ นอกนั้นเดิมทุกชิ้นนะครับ การันตีได้ 100%นะครับ ลูกค้าสนใจโทรหาได้เลยที่เบอร์ 098-598-4026 นะครับ แคปเปิดได้นะครับ ตัวนี้เป็น Open Cab แคปเปิดได้นะครับ ลูกค้านะครับ ลูกค้าสนใจนะครับ โทรหาได้เลยนะครับ คันนี้แคปเปิดได้ดูนะครับ อันนี้สวยๆเลยให้ลูกค้าได้เห็นกันเลยนะครับสำหรับคันนี้ ไม่มีแต่ก่อนนี่คนบอกว่ารถมีตำหนิตรงนั้นตรงนี้นะครับ แต่คันนี้ไม่รู้จะหาตำหนิตรงไหนให้ลูกค้านะครับ เพราะว่าสวยจริงนะครับ ผมการันตีได้นะครับนิพนธ์ออโต้คาร์การันตีได้เลยว่าคันนี้สวยจริงนะครับ ฟิล์มประหลอดลงตัวนะครับ ทุกอย่าง จะถึงสงกรานต์แล้วนะครับ อีกไม่กี่วันนี้นะครับ ลูกค้ายังไม่ได้รถก็รีบๆกันเข้ามานะครับ สามารถดาวน์เริ่มต้นได้ที่ 35,000 บาทนะครับสำหรับ Toyota Vigo สมาร์ทแคปคันนี้นะครับแคปเปิดได้สนใจนะครับ ก็โทรหาได้นะครับ คันนี้ผมขอตั้งราคาไว้เลยนะครับ บอกราคาก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวรีวิวให้ดูช่วงล่างห้องเครื่องภายนอกภายในนะครับ ทุกอย่างบอกรายละเอียดหมดเลย เดี๋ยวรีวิวให้ชมนะครับ พร้อมกับแจ้งราคาให้ทราบได้เลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ เป็น Toyota Vigo ปี 2010 เครื่อง 2005 นะครับ เครื่อง 2005 VN Turbo นะครับ 144 แรงม้านะครับ ราคานะครับผมตั้งไว้ที่นะครับคันนี้นะครับ 345,000 บาทนะครับ 345,000 บาท ดาวเริ่มต้น 35,000 บาทนะครับ จัดไฟแนนซ์อยู่ที่ 310,000 บาทนะครับ ค่างวดก็อยู่ที่ประมาณ 6,000 กว่าบาท สนใจโทรหาได้นะครับ ถ้าลูกค้าดาว 50,000 ค่างวด 5,000 กว่าบาท 48 เอ้ย84 งวดนะครับ 5,000 กว่าก็มี อยู่ที่ลูกค้าจะเลือกผ่อนกี่ปีนะครับ 5 4 ปี 5 ปี 6 ปี 7 ปีนะครับ ได้หมด 48 60 72 84 งวดได้หมดเลยนะครับอ่ะไม่เพื่อการเสียเวลานะครับ ผมนิพนธ์ออโต้คาร์จะรีวิวให้ชมไปทีละอย่างกันเลยนะครับ เริ่มจากกันชนหน้านะครับ กันชนหน้าสวยๆเลยนะครับ สีน้ำเงินไม่ต้องถามหารอยตำหนินะครับ มีอยู่แล้วนะครับ อย่างตรงนี้นะครับ นิดหน่อยเองนะครับ เดี๋ยวเก็บง่ายนะครับ นิดหน่อยเอง ไฟตานะครับ มีตัวครอบแต่งให้โครเนียมให้เรียบร้อยนะครับ ไฟตาเดิม กระจังหน้านะครับ เป็นโครเนียมของตัวเดิมแท้นะครับ ฝากระโปรงสีเดิมๆครับของเดิมๆนะครับคันนี้สีเดิมๆนะครับน็อตฝาไม่ขยับนะครับ ไฟตาตัวเดิมนะครับ ตัวนี้แต่งเติมมาตั้งแต่โรงงานป้ายแดงนะครับนี่ แก้มนะครับ แก้มสีเดิมโรงงานนะครับ ซุ้มล้อตัวนี้สีเดิมโรงงาน ตัวแต่งด้านข้างมีเรียบร้อยนะครับโครงตัวนี้สีเดิมนะครับ สีเดิม กระจกด้านหน้าเคยเปลี่ยนมานะครับโตโยต้าหายนะครับ เคยเปลี่ยนกระจก <laughs> นะครับ กระจกโตโยต้านะครับ ขออภัยนะเมื่อกี้เนี่ยมีสายเข้ามานะครับ ก็เลยตัดไปกระจกโตโยต้านะครับ หายไปนะครับ เคยเปลี่ยนมาตัวนี้โครงเสาเดิมนะครับ หลังคานะครับ เป็นตัวเดิมๆสีเคยเก็บมาหลังคานะครับ หลังคาผมไปเก็บงานมาเองนะครับ ตัวนี้นะครับนิดหน่อยเองนะครับนี่ให้ลูกค้าได้เห็นกันเลยสีน้ำเงินแป้งๆเลยใสๆนะครับ อันนี้ไม่มีต้องรอยตำหนินะครับ ตัวนี้นะครับกระจกนะครับ ฟิล์มปลอดสวยงามมากนะครับ กระจกโครเนียมโลโก้ตัวเดิมๆนะครับ ทุกอย่างตัวเดิมๆหมดเลย ด้านโครงด้านข้างนะครับ บันไดข้างสวยๆเลยนะครับ ให้ลูกค้าได้เห็นกันเลยนะครับสำหรับผมนิพนธ์ออโต้คาร์กับเจ้าของสโลแกนที่ว่าชัดเจนกว่านี้บอมีอีกแล้วครับ เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆนะครับ ลูกค้า มือจับมีเรียบร้อยนะครับ อันนี้แคปเปิดได้เนื้อสีเดิมๆดูนะครับ ความเงางามของสีน้ำเงิน บอกได้เลยว่าสวยจริงนะครับ สีน้ำเงินคันนี้สวยจริงๆน็อตดูนะครับน็อตหัวน็อตสวยใสๆเลยนะครับ ด้านโครงด้านข้าง คันนี้สวยใสจริงนะครับบอกเลยภายใน ก็สวยนะครับ ทุกอย่างนะครับ อันนี้เปิดไปได้นะครับ ปกตินะครับตัวนี้นะครับมีนะครับ ภาษีพรบต่อให้เรียบร้อยนะครับตะเข็บด้านข้างนะครับ เม็ดอาร์ครอยเดิมๆสวยๆนะครับ นี่ ตัวนี้นะครับ สวยๆเลยนะครับ อันนี้ บอกได้เลยว่าราคา 345,000 บาทนะครับ คุณเท่ากับคุณได้ขับรถเกือบรถใหม่ป้ายแดงเลยนะ คันนี้สวยจริง ๆ นะครับหลังคาสวยมากนะครับ ตัวนี้นี่เห็นไหมครับ เห็นไหมนี่นะครับ ก็สภาพโอเคเลยนะครับ ตัวนี้นี่ แล้วก็นะครับ ผมจะรู้สึกว่านะครับ พนักงานของผมขับล้างรถนะครับ กิ๊บตัวนี้จะหายทุกคันนะครับ ไม่เห็นทุกคันนะ ไม่รู้เป็นไรนะครับ ถอดแล้วทำไมไม่ใส่ที่เดิมนะครับ ตัวนี้หมุดนะครับ เดี๋ยวใส่ให้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็น็อตไม่มีการขยับเขยื้อนนะครับ ทุกอย่างนะครับ ตัวนี้นะครับ ด้านข้างไม่มีลอกนะครับ แล้วก็ประตูด้านข้างจะเดิมนะครับ คันนี้นะครับ สวยเลยนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ ดูข้างล่างนะครับ ดูนะครับ ผมไม่ดู เดี๋ยวผมเปิดให้ดูด้านหน้านะครับว่า นี่นะครับ ไม่เป็นสนิมนะครับ ไม่มีสนิมน้ำไม่ท่วมแน่นอนนะครับ สวยๆเลยนะครับ นี่ ไม่เป็นสนิมแน่นอน 100% นะครับ คันนี้ครบเลยนะครับ เล่มพร้อมนะครับ บริการจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วไทย จัดส่งได้ทั่วไทยนะครับสำหรับ Toyota Vigo p i r n e r คันนี้นะครับ ก็มาดูนะครับ ด้านข้างกระจกนะครับ Smart Cab นะครับ ตัวนี้เนียนๆ สวยๆ ใสๆนะครับ ไม่มีนะครับ ล้อแม็กดูนะครับ ดูล้อแม็กสวยๆเนี่ยนะครับ ยางนะครับ ยางดี4เส้นเลยนะครับ ยางดี4เส้นสติกเกอร์นะครับ ด้านท้ายนะครับ มีตำหนิไหมมีตำหนินิดหน่อยนะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวปัดดูทำให้นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวก็ร่องรอยนิดเดียวเองนะครับ วันนี้นะครับ แล้วก็ด้านท้ายนะครับ เป็นโตโยต้าเดิมๆนะครับลงราคาสวยมากนะครับ พร้อมใช้งานได้เลยนะครับคันนี้เล่มพร้อมโอน บริการจัดส่งได้ทั่วไทยจัดได้ส่ง จัดไฟแนนซ์ได้ทั่วไทยนะครับโตโยต้าดูนะครับโตโยต้านะครับยางของเดิมแท้แน่นอนนะครับ ตัวพิเศษด้วยสีน้ำเงินตัวนี้นะครับ มีกล้องถอยด้วยนะครับ เนี่ยนะครับ มีน้ำเงินมีรอยขูดขีดนิดหน่อยนะครับ ดูด้านท้ายนะครับ ท้ายเดิมนะครับน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนนะครับ ดูนะครับดูนะครับน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนไม่มีการขันเลยนะครับ แล้วก็ฝั่งทางด้านนี้นะครับ เหมือนกันเลยนะครับน็อตทุกอย่างนะครับ เดิมๆสวยๆใสๆเลยนะครับ นี่นะครับ ก็ไม่รู้นะครับ ก็ทำกันยังไงนะครับ ก็ นี่นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูกันแบบชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วต้องที่นิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ ก็ให้ลูกค้าได้ดูเลยนะครับ เดี๋ยวผมไปดูพื้น นี่นะครับ พื้นก็ใสๆนะครับ ด้านลงด้านล่างนะครับ พื้นน้ำเงินใสๆเลยนะครับ ให้ลูกค้าได้ดูกันนะครับ มานะครับ ฝั่งทางด้านนี้นะครับ ฝั่งทางด้านนี้ตัวนี้สีเดิมๆเนียนๆนะครับ ก็ใสๆปิ๊งๆเลยนะครับ มีเก็บสีบ้างตรงนี้นิดหน่อยเองนะครับ ตรงนี้นะครับนี่มีการเก็บสีบ้างนิดหน่อยเองนะครับ แค่นั้นเองนะครับ นอกนั้นเดิมหมดเลยนะครับ อันนี้เนี่ยตรงนี้นิดหน่อยเองนะครับ นอกนั้นเดิมๆนะครับ ทุกอย่างเลยโตโยต้าเดิมแท้นะครับ ทุกอย่างคันนี้ สำหรับคันนี้นะครับ ลูกค้านะครับ ท่านใดสนใจโทรหาได้เลยที่เบอร์ 098-598-4026 นะครับ มาดูฝั่งทางด้านนี้นะครับ ด้านขวานะครับ เนี่ยนะครับ กระจกก็กดพับได้ปกตินะครับ กระจกกดพับได้ เลขไมล์อยู่ที่ 210,000 กิโลนะครับ 210,000 กิโล ก็ใช้งานไม่เยอะนะครับ ก็ถือว่าสภาพโอเคนะครับ พร้อมเลยนะครับคันนี้น็อตก็ไม่มีการขยับเขยื้อนนะครับ ด้านข้างนะครับ ก็เหมือนกันนะครับ เม็ดองเม็ดอาร์คทุกอย่างนะครับ ครบหมดนะครับ คราวนี้ไปดูที่ห้องเครื่องกันบ้างนะครับ คราวนี้ผมก็จะให้ดูนะครับ ที่ห้องเครื่องกันไปเลยนะครับสำหรับนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับให้ลูกค้าได้เห็นกันเลยว่าเราชัดเจนกับลูกค้าแค่ไหนนะครับสำหรับคันนี้ Toyota Vigo Prerunner Smart Cab นะครับคันนี้ เดี๋ยวผมขออนุญาตปึ๊บนะครับ มาดูนะครับน็อตฝานะครับ ไม่มีการขยับเขยื้อนนะครับน็อตฝาไม่มีการขยับเขยื้อนนะครับ ก็ให้ลูกค้าได้เห็นกันเลยนะครับ ก็ให้ดูกันแบบชัดเจนกันไปเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ให้ลูกค้าได้เห็นกันแบบจะๆนะครับ แล้วก็นะครับบูนะครับ น้ำมันเครื่องนะครับ ที่ว่ามีซึมไหมผมเก็บงานเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ถือว่าเครื่องโอเคนะครับ น้ำยาหล่อเย็นนะครับแดงนะครับ น้ำมันเบรกสายปิ๊งนะครับ ทุกอย่างนะครับ น้ำมัน power นะครับ ตัวนี้คานหน้านะครับ เห็นไหมครับน็อตดำหมดทุกตัวนะครับน็อตเดิมนะครับน็อตเดิมโรงงานขันนะครับ อันนี้ของเดิมโรงงานนะครับ สีซุ้มนะครับ สีข้างในซุ้มเดิมนะครับ สีเดิมเบรก ABS นะครับ VN Turbo นะครับ ตัวนี้ซุ้มด้านในตัวเดิมนะครับ ด้านข้างฝั่งนี้เดิมนะครับ แผ่นเพจปี 10 แท้นะครับ สวยเลยนะครับ การันตีได้ 100%นะครับ คันนี้เล่มพร้อมโอนจัดส่งได้ทั่วไทยมาฟังเสียงเครื่องยนต์กันเลยนะครับสำหรับ Toyota Vigo Smart Cab คันนี้ สีน้ำเงินสวยๆนะครับ นี่นะครับ สายพาน timing เปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับ สายพาน timing นะครับ น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เฟืองท้าย เราจัดการให้เลยนะครับสำหรับคันนี้ ทำให้เรียบร้อยนะครับ ดูนะครับน็อตเดิมๆหมดเลยอ่ะทุกอย่างนะครับ เดิมๆจริงแท้แน่นอนนะครับสำหรับคันนี้ไม่ดันไม่ไอนะครับ ไม่พ่นแน่นอน 100%นะครับ สำหรับใครนะครับที่อยากจะเป็นเจ้าของ Toyota Vigo Smart Cab คันนี้ โทรหานิพนธ์ออโต้คาร์ได้เลยที่เบอร์ 098-598-4026 นะครับ 098-598-4026 เดี๋ยวไปชมช่วงล่างกันเลยนะครับคราวนี้สวยจริง การันตีได้ 100%ดาวน์เริ่มต้นที่ 35,000 บาท ค่างวด 6,000 7,000 แล้วแต่ลูกค้าจะเลือกการผ่อนนะครับ อ่ะ ผมไม่ดูนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมพาไปดูช่วงล่างกันเลยดีกว่านะครับสำหรับคันนี้ เดี๋ยวให้ลูกค้าได้ดูช่วงลงช่วงล่างกันเลยนะครับ ก็ตามที่ผมว่าเลยนะครับ ให้ลูกค้าได้ดูช่วงล่าง โอ้แอร์เย็นจริงๆนะครับคันนี้แอร์เย็นมากนะครับ ภายในดูนะครับ ทุกคนลูกค้าหลายคนสงสัยนะครับ มีกล้องถอยจริงไหม นะครับ ผมให้ดูนะครับ นี่ ดูนะครับ เห็นไหม มีกล้องถอยนะครับนี่ เห็นไหมครับปุ๊บ นี่นะครับ มีกล้องถอยให้ด้วยนะครับ ก็คือสะดวกสบายนะครับ แล้วก็เสียงเครื่องภายในดังเงียบมาก ดังนิ่มมากนะครับ ถือว่าเล่มรถคันนี้พร้อมมากนะครับ พร้อมส่งได้เลยนะครับ พร้อมส่งให้ลูกค้าได้เลยนะครับคันนี้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ก็คือส่งให้ลูกค้าได้เลยนะครับ ลูกค้าจะได้รับรถสงกรานต์นี้ก็ได้นะครับ สนใจก็โทรมาได้เลยนะครับ ที่ 098-598-4026 นะครับนิพนธ์ออโต้คาร์ยินดีให้บริการนะครับ บริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทยจัดส่งได้ทั่วไทย นู่นรถหรูก็มีนะครับล้านกว่าบาทนะครับ แล้วก็400,000กว่าบาทนะครับ H1 เดี๋ยวผมรีวิวให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับ ติดตามชมได้นะครับ ใครอยากได้รถหรูนะครับ ก็มีนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูช่วงล่างกันดีกว่านะครับว่า คันนี้สวยจริงไหมสำหรับช่วงล่างนะครับ ตอนนี้กำลังรีโนเวทบ้าน ร้านใหม่อยู่นะครับ ก็ขอลูกค้าติดตามกันด้วยนะครับนิพนธ์ออโต้คาร์กับพี่ธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์นะครับ ตอนนี้ก็ วันนี้ถ่ายทำคลิปให้ลูกค้าได้ดูช่วงล่างกันด้วยเลยกับนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บอมี่อีกแล้วครับ ให้ลูกค้าได้เห็นกันเลยว่าช่วงลงช่วงล่างเป็นยังไงนะครับพ่นกันสนิมไหมหรือเป็นยังไงนะครับ ให้ลูกค้าได้เห็นกันเลยนะครับ เรา ไม่ต้องปกปิดข้อมูลนะครับ ให้ลูกค้าได้ความชัดเจนกันไปเลยนะครับ เพราะว่าทุกวันนี้รถการแข่งขันรถ10 กว่าปีเนี่ยลูกค้าก็ต้องเห็นใจกันบ้างนะครับ เราก็เห็นใจลูกค้านะ เราก็อยากให้ลูกค้าได้รถที่ดีๆไปนะครับ เราก็ดูแลให้ลูกค้าเต็มที่เลย เดี๋ยวผมเอาขึ้นลิฟต์คันนี้ให้ลูกค้าได้ชมกันไปเลยดีกว่านะครับสำหรับใครที่สนใจก็รีบๆโทรหาได้เลยที่เบอร์ 098-598-4026 ไป เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาขึ้นลิฟต์ให้ดูช่วงล่างกันดีกว่านะครับสำหรับคันนี้เลยนะครับ ดูช่วงล่างกันเลยดีกว่าครับ มาชมช่วงล่างกันนะครับสำหรับคันนี้นะครับ คันนี้นะครับ ยังไม่ได้ล้างอัดฉีดช่วงล่างนะครับ ยังไม่ได้ให้เขาถูคัดซียังไม่ทำอะไรนะครับ ก็คือล้างเฉพาะสีด้านนอกมาให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับ มาดูนะครับด้านหน้านะครับคานด้านหน้านะครับ ตัวนี้คานด้านหน้าเดิมแท้นะครับ ดูนะครับ อันนี้ก็ยังไม่ได้ล้างจริงนะครับ อันนี้เห็นไหมมือลูบออกยังได้เลยนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ล้างนะครับถือว่ายังไม่ได้ล้างกันเลยนะครับคานหน้านะครับ เห็นไหมตัวเดิมนะครับคานหน้ายังตัวเดิมนะครับ ดูนะครับ ฝุ่นยังมีนะครับ ฝุ่นยังเกาะให้เห็นเลยว่ายังไม่ได้ล้างอะไรนะครับ ก็ถือว่าโอเคสภาพนี้ให้ลูกค้าได้เห็นกันเลย เราไม่ปกปิดนะครับ ก็ให้ลูกค้าได้เห็นกันเลยว่า สภาพเดิมๆเป็นยังไงนะครับ ดูนะครับ เครื่องดีไหมนะครับ ช่วงลงช่วงล่างโอเคนะครับ น้ำมันนะครับ ด้านบนนะครับ ฝาครอบวงครอบเบาเปลี่ยนให้เรียบร้อยทำให้เรียบร้อยนะครับ เก็บงานให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้อยากให้ลูกค้าได้เห็นครับว่าช่วงนี้เดิมๆจริงนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ล้างจริงนะครับ ก็สามารถให้ลูกค้าได้เห็นกันเลยนะครับ ก็ยังไม่ได้ฉีดยังไม่ได้ล้างกันนะครับ ก็ให้ลูกค้าได้เห็นกันก่อนนะครับ เดี๋ยวยังไงก็จะให้เดี๋ยวให้ลูกค้าได้ฉีดได้ล้างกันนะครับ ได้ถูกันนะครับ ให้แบบว่าให้สะอาดกว่านี้ครับ ก็คอยดูนะครับ แต่เรามาดูกันก่อนเลยนะครับ ว่าช่วงล่างเป็นยังไงนะครับ ลูกหมากซ้ายขวาดีนะครับ ไม่มีแตกไม่มียุ่ยนะครับ ตัวคัสซีสวยนะครับ ตัวนี้มีนะครับ อันนี้ครับแท่นกลมแท่นเกียร์สวยเลยนะครับ ด้านข้างนะครับ เดิมหมดเลยนะครับ ด้านข้างเดิมนะครับ ตัวนี้ด้านข้างเดิมๆนะครับ แล้วก็มาดูนะครับ ยังไม่ได้ล้างนะครับ ยังมีคราบอะไรต่างๆครับ ก็เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวล้างอัดฉีดให้นะครับ ก็ เดี๋ยวคอยตามดูนะครับ ก็อันนี้เดิมๆนะครับน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนรอยเม็ดองเม็ดอาร์คนะครับ ส่วนด้านข้างนะครับ เดี๋ยวจะให้มันล้างใหม่ให้ครับเนี่ยมันยังไม่ล้างครับ ล้างรถยังไงนะครับ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวล้างให้นะครับ อันนี้ก็ถือว่ายังไม่ได้เต็มที่นะครับ ช่วงล่าง แต่เราให้ดูว่าสภาพเนี่ยนะคือเดิมๆแท้นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็ให้ลูกค้าได้เห็นกันเลยนะครับ นี่นะครับ อันนี้ซุ้มล้อนะครับ ให้ลูกค้าได้เห็นเดิมๆนะครับ ให้เห็นเลยว่ายังไม่มีการล้างอัดฉีดแน่นอนนะครับ ก็คือสภาพเดิมๆนะครับ ยังดูนะครับ ยังมีดินอะไรเต็มๆให้เห็นเลยนะครับ ด้านตรงด้านล่างด้านท้ายนะครับ เครื่องดีคัสซีสวยเห็นไหมนะครับ ก็คัสซีก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ก็ยังไม่ได้ล้างให้เต็มที่นะครับ เดี๋ยวผมให้ลูกค้านะครับ คอยดูแล้วกันนะครับ หลังจากที่ลูกค้าอนุมัติเสร็จแล้วว่าจัดไฟแนนซ์ได้นะครับ เดี๋ยวล้างอัดฉีดให้นะครับ เอาแบบสวยๆเลย ให้ข้างล่างนี่ดำเลยนะครับ ตัวนี้ไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับ โช้คไม่มีซึมนะครับ ด้านทงด้านท้ายเครื่องดีคัสซีสวยนะครับ ไม่มีแตกไม่มีหักนะครับ ตัวนี้ท้ายเดิมแท้แน่นอนนะครับ ดูนะครับนี่ไม่มีร่องรอยแน่นอนนะครับ ตัวนี้ครับเดิมเหมือนกันนะครับ ก็เหมือนกันเลยนะครับ ให้ลูกค้าได้เห็นกันเลยนะครับ ตัวนี้ ถ้าเดิมๆนะครับ อันนี้เม็ดโอเม็ดอาร์คเดิมหมดนะครับคันนี้นะครับ ล้อวงล้อแม็กไม่มีริ้วรอย ไม่มีขูดขีดนะครับ สวยเลยนะครับ ซุ้มลงซุ้มล้อนะครับต่างๆ เนี่ย ให้ลูกค้าได้เห็นกันมาครับอ่ะ ดูช่วงล่างไปว่าเดิมๆแล้วนะครับซีลคอนงคอหน้าไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับ ก็ให้ลูกค้าได้เห็นกันไปเลยว่าข้างลงข้างล่างเนี้ยโอเคเลยนะครับ ไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับ ให้ลูกค้าได้เห็นกันแบบจะๆเลยนะว่า ไม่มีเกิดอุบัติเหตุลมถล่มทางไขข้างทางแน่นอนนะครับ นะครับ ผมนิพนธ์ออโต้คาร์ก็รีวิวคันนี้ให้ลูกค้าได้หมดแล้วนะครับ ให้ดูหมดจดเลยทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ภายนอกภายในช่วงล่างนะครับ ห้องเครื่องนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ อยากจะเป็นเจ้าของ Toyota Vigo นะครับคันนี้นะครับ โทรหาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 098-598-4026 นะครับ Vigo Champ นะครับไอ้ Vigo สมาร์ทแคปปี 2010 นะครับ เครื่อง 2005 VN Turbo นะครับ โทรสอบถามได้นะครับ ที่เบอร์ 098-598-4026 นิพนธ์ออโต้คาร์ยินดีให้บริการบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทย จัดส่งได้ทั่วไทยนะครับ สนใจคันไหนโทรถามได้นะครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่ไหนของประเทศไทย เราก็สามารถไปจัดไฟแนนซ์ให้คุณได้ บริการส่งถึงหน้าบ้านคุณได้นะครับ ก็สนใจจริง ๆ ก็โทรหาหรือว่า add ไลน์มาได้ที่นะครับ ID Line 0985984026 นะครับ คันนี้ วีโก้ สมาร์ท แคป นะครับ แคปเปิดได้ สนใจก็รีบๆกันเข้ามานะครับ เครื่องรถคันนี้เดิมๆนะครับ สวยๆเดิมๆ ก็สนใจก็รีบๆโทรเข้ามาหาได้นะครับ ที่เบอร์ 0985984026 นิพนธ์ออโต้คาร์ยินดีให้บริการรถกับโทรศัพท์รีวิวตรงปกนะครับ ไม่ตรงปกไม่ต้องรับรถนะครับ สนใจโทรหาได้เลยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้นิพนธ์ออโต้คาร์กล่าวคำว่าสวัสดีครับ